ให้ช้อยค่ะ เสร็จ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำกินง่ายสไตล์พี่ทิพย์นะคะ วันนี้มีเมนูง่ายๆมาฝาก ไข่เจียว มีแค่ไข่แล้วก็หัวหอมนะ แต่อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะคะ รับรอง นุ่มสูตรนี้นุ่มมาก นุ่มข้ามวันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะว่าไข่เจียวง่ายๆ มีส่วนผสมอะไรบ้าง เดี๋ยวกลับมาชิมกันนะคะ
ค่ะนี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ
เรามาหั่นหอมกันก่อนนะคะ หอมแดง จากนั้นหั่นพริกค่ะ พริกธรรมดาเนี่ยนะคะ พริกจินดา พริกแดงจินดานี่แหละ แต่ว่าบังเอิญว่าอันนี้แม่พี่ทิพย์ส่งมาจากใต้ สีก็เลยแปลกๆ ทุกคนก็อาจจะสงสัย เอ๊ะ พี่ทิพย์ใช้พริกอะไรเนาะ หั่นไปเลย สมมุติว่าวันนี้ที่บ้านมีแค่ไข่กับหอม แล้วก็พริกนะ แต่อร่อยรับรอง อร่อยสุดๆเลย ลองทำตามดูนะ สูตรนี้อร่อย ทำกินที่บ้านไข่กันเลยเนาะ ตอกไข่กันเลย ไม่ยาก ไม่ยาก เมนูนี้ไม่ยาก รับรอง ห้าฟองเนาะ แล้วทีนี้เราก็ ปรุงกันเลย ใส่ น้ำปลา โซยุญี่ปุ่นนะคะ พี่ทิพย์ใช้ทาคุมิ บอกไปเลยไม่เป็นไรโฆษณาให้เขา แล้วก็ผงนัวก็คือผงชูรสนั่นเองเนาะ ลองใส่ดูมันจะรู้ว่า แตกต่างกันกับไม่ใส่ยังไงเนาะ ทีนี้ก็มาใส่พริก หอมแดงซอยนะคะ หอมแดงซอย ใส่ไปเลย ใส่เยอะๆเขาจะหวาน จากนั้นใช้ส้อมตีเลยง่ายๆ แล้วเราไปทอดกันเลย ง่ายไหม นี่พี่ทิพย์จะใช้ กระทะจิ๋วนะคะ ใส่ให้เขาเต็มแล้วทีนี้แบบเขาจะนุ่มมากเลยนะ ไม่รู้ ไม่รู้เป็นเพราะกระทะหรือเพราะเพราะเราปรุงนะ <laughs> โอเค เล็กๆแบบนี้ พี่ทิพย์ซื้อมานานมากแล้วนะเนี่ย เป็นเกือบสิบปีแล้วล่ะ แต่เขาก็ไม่ติดนะ อ่ะ เปิดไฟ ให้เขาร้อนก่อน ทอดกระทะนี้ไม่เปลืองน้ำมันด้วยนะทุกคน กระทะเล็กไง จากนั้นใส่น้ำมันเนาะ กระทะร้อนก็ใส่ไปเลยนะคะ ตักไปสัก อ่ะ หนึ่งช้อนก่อนเนาะ โอเค ทิพใส่ไปสองช้อนเลย นี่สองทัพพี เพราะว่าเห็นไหม ภาชนะเขาจะแบบว่าจะสูงนิดนึง เราจะใส่ไข่แบบในปริมาณที่สูงขึ้นมาไม่แบนเรียบเนาะ ก็จะทำให้ไข่เราก็นุ่มนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยเอามาคว่ำได้เลยเห็นไหม ได้ไข่แบบนี้เห็นไหมน่ารัก เดี๋ยวพี่ทิพย์ทอดให้ครบก่อนเนาะ แล้วก็ตักให้เขาติดไข่ไปเนาะ เวลาเราขายเราก็อย่างนี้ก็ได้ นี่ใส่แบบนี้เลยเขาจะนุ่มนะจ๊ะ แล้วเราก็เขี่ยเขี่ยข้างๆเขาให้ไข่ไหลมา ข้างๆก็จะสุกก่อนเห็นปะ แบบนี้ไข่จะนุ่มนะคะ จากนั้นเราก็กลับด้านเลย แล้วก็หัวหอมนี่เขาก็จะยังหวานอยู่นะทุกคน เห็นไหมหัวหอมก็จะหวาน หอมมาก หัวหอมหอมมาก เสร็จเรียบร้อย เห็นไหม ข้างล่างก็โอเค ข้างหน้าก็โอเค แฟนพี่ทิพย์เขาอยากกินแบบนี้ แล้วก็มาวางอีกอันหนึ่ง นี่สองอันแล้ว รับรองอร่อย เนี่ย มีจานแล้วเห็นปะอืม ฟูฟ่อง น่ากินไหม
กระทะนี้พี่ทิพย์ใส่
เรียบร้อยค่ะ เสร็จ เอ้ย เนี่ยเห็นไหม ไปชิมกันเนาะ เดี๋ยวไปชิมให้ดูว่านุ่มมาก นุ่มมาก สูตรนี้นุ่มมากนะคะ เห็นไหม ปึ๊บ โอ้โห นุ่มสุดๆนะ และแล้วมาถึงเวลาชิมนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ เนี่ยทอดไว้ตั้งสักพักหนึ่งแล้วนะ ยังนุ่มอยู่เลย นี่เลยก็วางอย่างนี้เลยนะคะ ใครจะทำขายก็ได้นะเนี่ย แบบนี้เลย ปึ๊บ อร่อย อืม อร่อย สูตรนี้นุ่ม สูตรนี้นุ่มมากนะคะ อืม ข้าวหมดเลย ลองไปทำกันดูนะคะ ไข่เจียวง่ายๆ อร่อยด้วย ค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง ทำกินง่ายสไตล์ทิพย์ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ